ชุดแรกเอาไปส่ง5ถุง ของวันที่23นี้ เหลืออยู่บนบ้านยังไม่ได้กรอก ด่วนด่วน วันนี้แตงสวยๆ จะไปถึงมือลูกค้านะครับผม ออกจากสวนแล้วไปสู่ยังตลาด ที่ ลูกค้าต้องการนะครับรอรับแตงสวยๆจากแปลงเกษตรกล้วยๆได้ติดตามกันครับ ขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ
โอ้เจ๋งมาก ขายดีขายดีขายดีเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้เกษตรกล้วยๆพาพี่น้องมายันตลาดสดนะครับไปถึง สินค้าที่เราให้ผู้บริโภคนะครับจากสวนเรานะครับก็คือน้องแตงกวาที่เราปลูกกันนะครับวันนี้มาถึง ตลาดผู้บริโภคแล้วก่อนอื่นเราก็ต้องมาถึง แผงตลาดก็รู้จักเจ้าของเขาก่อนเนาะวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ญาติขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะชื่อนางค่ะร้านชนะผักสดค่ะตลาดเจ้าสัวซอยเนินทับหวาน่
อ๋อ พี อะไรนะ
พี่นาง
พี่นาง ชื่อจริงนามสกุล
ชื่อจริงนางแก้วกอง
อ๋อเป็นคนจังหวัด
เป็นคนลาวเป็นลูกน้องของร้านนี้
อ๋อนะครับ
ร้านนี้ร้านชนะผักสดค่ะ
นี่ครับชื่อร้านชนะผักสดนะครับก็
ตลาดเจ้าสัว
เป็นตลาดเจ้าสัว
ซอยเนินผักหวาน
ในพัทยานี่เลยก็
ใช่ค่ะตลาดเนี้ย
ใครๆก็รู้จักเนาะตลาดนี้เป็นตลาดใหญ่
ค่ะตลาดนี้ขายแก๊บขายอะไรแมนดี แตงสวย
ครับผมอันนี้แตง
ลูกค้ามานี่แบบสะดุดตาเลยนะคะ
ครับผม
ว่าซื้อแตงตลาดมาขายแค่วันละครึ่งถุงแต่ว่าแตงได้แตงนี้มาขายหมดวันละถุงถุงครึ่งแบบเนี้ย มันสวยมันแบบ มันน่ากิน
อ๋อ
<laughs> แต่
แล้วก่อนอื่นจากที่ ก่อนที่จะได้รับแตงของแปลงเกษตรกล้วยๆนะครับของหนึ่งเองนี่ครับพี่รับแตงจากที่ไหนมาเนาะ
ตลาด
ขายส่งตลาดขายส่งทั่วๆไปใช่ไหมครับ
ใช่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 ค่ะใช่ค่ะ
แต่วันนี้ เมื่อสินค้าของแปลงเกษตรกล้วยๆออกมาคือน้องแตงตรงนี้ที่ต่อหน้าพี่ ก็คือ ลูกค้า
ลูกค้าชอบมันสวย
ชอบ ยอดขายล่ะครับตอน
ยอดขายดีขึ้น
ดีขึ้นเหรอเฉพาะแตงนี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปกติแล้วที่ขาย
วันละครึ่งถุงวันละถุงถ้าขายดีก็วันละถุงแต่ว่าได้แตงตัวนี้มาขายดี
วันละครึ่ง
วันละถุงครึ่งแบบเนี้ย ยังไม่ได้ขายก็วันละถุง
นี่วันนี้ก็ อันนี้เอามา2ถุงเลยเนาะ
โอเค
ทั้งไซส์สวยและไซส์กลางนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวให้
ค่ะ
พี่นางเนาะชื่ออะไรนะ
นาง
นางนะครับพี่นางมาได้ดูว่าผู้บริโภคชอบแบบไหนนะครับแต่วันนี้ครับ
ค่ะ
พี่ มองเห็นข้อดีของแตงที่เอามาขายนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ดูจากภายนอกก็มันน่าจะสวยไม่ขม
หนึ่งไม่ขม
ค่ะแล้วก็มันน่ากิน
ที่ เราเป็นแม่ อ๋อที่เราจะเป็นแม่ค้าเนี่ยที่ดูคือ
ใช่ใช่เรารู้ไงเพราะว่าอย่างได้แตงตลาดมามันจะคดคดงองอมันไม่สวยเหมือนอันนี้
อ๋อ อ่า ครับ
แต่ดูท่ามันก็จะน่าจะไม่มี
อ่า
สารเคมีเยอะ
อ่าครับผมก็ใช่นะครับแล้วที่เรื่องความสดล่ะครับพี่ได้มองไหม
มอง
อ่าเป็นยังไงบ้างครับ
สด
สด
สดดีค่ะ
อ่า คิดว่าจะเก็บได้กี่วัน
ฮะ
ปกติพี่
ถ้าเพราะว่าค่ะเอามาแล้วขายมันหมดวันต่อวันค่ะ
ขาย <laughs> โอ้โหก็หมดเลย
<laughs> ค่ะ
<laughs> อ๋อ
อย่างงั้นก็เหลือวันหนึ่งตื่นเช้ามาก็หมดแล้วแบบเนี้ยแล้วก็เปิดถุงใหม่
เอ อ เนาะเท่ากับว่าปกติยอดขายของอย่างแตงกวาเล็กเนี่ย
ค่ะ
วันหนึ่ง สักกี่โล
ถ้าเป็นกิโลอ่ะ10 กิโลแบบเนี้ย
หมดเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
เมื่อก่อนนะที่ไม่ใช่แตง
เมื่อก่อน5 กิโล
ประมาณครึ่งหนึ่งก็คือ 5 กิโล
ใช่ใช่อันนี้ได้อีกเท่าตัว
อันนี้โอ้ก็คือยอดขายจากแตงเนี่ยได้อีกเท่าตัวนึงโอ้เท่ากับว่า
ใช่ค่ะ
ลูกค้าตอบรับนะลูกค้าตอบรับ ของแตงเนี่ยค่อนข้างจะดีก็คือรสชาติอร่อยหรือว่ายังไงเขาบอก
ไม่ขม
อ๋อลูกค้าบอกไม่ขม
ค่ะไม่ขม
แล้วก็
เขาก็ตามมาซื้ออีก
มาซื้ออีก
ใช่
ลูกค้าเจ้าเดิมๆไหม
ก็เจ้าเดิมเหมือนมีแต่คนแบบลูกค้าประจำมาซื้ออะ
อ๋อคือเป็นลูกค้าประจำทั้งนั้นเจ้าเดิมๆก็เท่ากับว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ตอบรับดี
ตอบรับดีแบบแตงมันสวยอ่ะมัน
ซื้อกับ เขาซื้อเยอะไหมแต่ละคนครับ
ก็ครึ่งโลโลนึง อย่างถ้าเป็นร้านก็จะ2
แล้ว
โล
อ๋อ
แบบเนี้ย
แล้วพูดถึง ไม่ต้องบอกราคาก็ได้นะพูดถึงเรื่องกำไรโอเคไหมครับ
ออกกำไรโอเคไม่ได้เอามากขายแพงมากไม่ได้
ก็คือ
<laughs> เอาพอดีพอดี
ลูกค้ากลับมาซื้อใหม่ได้
ใช่ใช่
ก็คือว่าขายพอได้กำไรแล้วกลับมาซื้อใหม่ได้แล้วราคาของเกษตรกล้วยๆส่งไปเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็
เป็นยังไงบ้าง
โอเคพอดีไม่แพงมากพอดี
นะครับ ไม่แพงมาก
ค่ะ
แล้วราคาตลาดนะครับตอนนี้ซึ่งมันจะถูกกว่า
ถูกกว่าค่ะ
แล้วทำไม
แต่ก็ยังเลือกตัวนี้เพราะว่าเวลาวันนั้นน้องน้องที่ร้านอ่ะน้องอีกคนอ่ะมันหลงสั่งแตงตลาดมาเทครึ่งนึงอ่ะ
อ่า
ขายไม่หมดเลย
อ๋อเทครึ่งถุงก็ยังไม่หมด
<laughs> ใช่มันหมดช้าอะ
อ๋อ
มันถ้าเทแตงอันเนี้ยคนไม่ได้ตั้งใจจะซื้อแตงเขาก็จะซื้อแบบนี้
ไม่ได้มาหาซื้อแตง
ค่ะแต่ซื้
แต่ได้แตง กลับบ้าน
แต่ได้แตงกลับบ้านเดี๋ยวนี้อ่ะแตงน่ากินจังเลยอย่างเงี้ยหลายๆคนน่ะ
เออ อ่า อ่า
หลายๆคนลูกค้า
ครับโอ้ยเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของแตง
แตงเกษตร
นะแตงของแปลงเกษตรกล้วยๆนี่เนาะ
ค่ะค่ะ
ก็คือหนึ่งสวย
สวย
โดนตาลูกค้า
ค่ะค่ะ
สองสดไหม
สด
สดเนาะราคา
ราคาพอดี
พอดีเนาะไม่สูงเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้จะสูงกว่าราคาตลาด
ก็ยังขายได้
ก็ยังขายได้เออก็แปลกใจเนาะ
ค่ะค่ะ ก็ไม่ต้องแปลกหรอกเพราะว่าหนูขายแตงมาเปิดร้านมา3 ปีแล้ว3 ปีปีที่4ปีนี้แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะก็เบอร์สวยก็มี
อ่า
แต่ราคามันก็จะถ้าเอาเบอร์สวยมาขายง่ายแต่ราคามันก็สูงขึ้น
อืม ใช่
ก็จะมีเบอร์รองลงมาแบบ
อ่า
ขายยากอันนี้สวยกับรองก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
เออก็สวยเหมือนกัน
ค่ะสวยเหมือนกัน
นะฮะ สวยน้อยๆหน่อยนึงนะฮะ
<laughs> สวยน้อยนึงแต่ขายได้
อ่าโอเคขายได้
ยอมรับว่าขายได้
อ่าเอาโอเค
ค่ะ
แต่ถ้าก็ว่าวันนี้ที่เกษตรกล้วยๆนะครับมาเอาแตงมาส่งนะครับปกติแล้วว่าวันนี้จะมาดูลูกค้า
ค่ะ
ว่าการตอบรับเป็นยังไงวันนี้หมดไปแล้วยังใกล้หมดแล้วยังครับ
ใกล้หมดแล้วค่ะ
ปกติปิดร้านกี่ทุ่มครับ
6 โมงเย็น
คุณ 6 โมงเย็นก็ปิดแล้ว
เปิดตี 5
เปิดตี 5โอ้โหเปิดเช้าเลย
ค่ะ
อ่า โอเคครับผม เจ้าสินค้าตัวอื่นถ้ามีถั่วลิสงมี ไม่ใช่ถั่วลิสงถั่วฝักยาวมีพวกผักปลอดสารพิษทางร้านพี่นางจะสนใจไหมครับ
สนใจค่ะสนใจเพราะว่าปกติที่ร้านขายถั่ววันละ5
อ่าเนาะก็ถือว่า
กิโล
อืมเดี๋ยวมาเทียบอีกทีว่าถ้าถั่วเกษตรกล้วยๆมา จะ เกิน5 โลไหม
โอเค
อ่า นะครับผม
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้นี่พี่นางก็ลองมาพาเดินหน้าร้านดู
อ่า
ส่วนที่เป็นของผักนะครับผม นี่ก็จะมีข้าวโพดมีมะละกอเนี่ยครับผมอืม นี่ครับก็เป็นผักสดๆนี่ใช่ไหม
เนี่ยถั่วฝักยาว5 กิโลตอนนี้ยังเหลือเท่านี้
อ๋อ
ขายดีมากค่ะ
เอาหาถั่วก็หมดแล้วนะครับผม
หมดแล้วแล้วก็จะมี
อืม
กะหล่ำผักบุ้ง
ผักสีใส สีสันสดใสจริงๆนะ
ผักสดใหม่ทุกวันค่ะสลัด
อ๋อ ก็คือทางร้านเน้นของสดใหม่
ของสดอ่ะใหม่วันต่อวันเลย
อ่า นะครับผมเห็นลูกสาวใช่ไหมที่มารับแตงทุกวัน
ทุกเช้าค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เห็นหน้าปุ๊บพี่เขาก็รีบมาเล่าให้ฟังเออเนาะ
ค่ะ
เออแตงขายดีจังนะขอเพิ่มผลผลิตหน่อย <laughs> เออก็ดีใจทั้งคนเอามาขายให้ดีใจทั้ง
ค่ะ ใช่ใช่
แม่ค้าเนาะ
ใช่
พี่นางก็ดีใจไหมครับพูดถึง
ดีใจค่ะ
ครับดีใจนะครับ
ดีใจ
พอดีเสียงข้างนอกมันใกล้เลยเดี๋ยวเราอยู่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
ก็เท่ากับว่า ลูกค้าที่มองจุดแรกคือมองอะไรครับ
เขาก็มาซื้อของทั่วไปแต่ว่าจะกะเอ้ยแตงสวยจังเลย
ก็คือเขามองเรื่องความสด
ติดแตงกลับบ้าน ใช่ค่ะ
ความแปลก
ผักสดจังเลย
อยากจะมาซื้อผักบุ้งผักคะน้าไปหยิบแตงนู่นอ๋อนะครับ
เห็นแตง ว่ามีแต่ลูกค้าซอยที่ซื้อลูกค้าประจำ
ครับ
ซื้อกลับไปกินติดใจวันหลังมาซื้อใหม่
อ๋อไม่ได้ช่วยซื้อนะ ไม่ได้ช่วยซื้อ
ไม่ได้ซื้อซื้อเพราะอยากซื้อ
ซื้อเพราะอยากซื้อ อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ อย่างนี้แล้วก็พี่นางมีอะไรฝากบอกให้เกษตรกรไหมอย่าง
อ๋อ
สำหรับคนปลูกแตงเนี่ย
ก็ ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้ว
ครับผม
ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วนะคะแค่ ไม่รู้จะพูดยังไง
อ่า
<laughs> มันดีอยู่แล้วอ่ะแค่แบบตั้งใจทำต่อไป
อ่า ให้รักษาคุณภาพเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าทำคุณภาพดีสดๆใหม่ๆ
ค่ะ
ลูกค้าก็อยากกิน
ใช่ค่ะอยากกินไม่มีสารพิษลูกค้าจะชอบมากแบบเนี้ย
เนาะ อ๋อ อ่าครับผม
ลูกค้าจะชอบมาก
สดใหม่ ดูแล้วมีคุณภาพแล้วอันนี้เราซื้อน้อยๆพอขายเฉลี่ยแล้วทุกวันนี้วันละเท่าไหร่นะ
ค่ะ ขายวันละ10 กิโล
เมื่อวานน้องบอกว่าหมดต้องทด
อ๋อหมด15 กิโล
น้องว่าหมดต้องเทเติมใช่ไหมครับ
ค่ะ <laughs> เติมถุงที่เอามาใหม่แบบเนี้ย
อ๋อต้องเทเติมแปลว่าต้องมีสแปร์สำรองไว้
มีสำรองเพราะว่าเราไม่ได้ขายหน้าร้านอะขายให้
อื ม
Grab LINE MAN foodpanda แบบเนี้ยนะ
อ๋อก็คือ
อย่างพวกนั้นเข้ามันจะเข้า
ครับ
โล2 โลแบบเนี้ยเพราะว่าลงเป็นโลโลไป
อ๋อคือ มีออนไลน์ถึงหน้าบ้านลูกค้าด้วย
มีออนไลน์แต่ค่ะค่ะขายดีอันนั้นก็อีกเท่าหนึ่งของคนเจอขาย
เอาละ อีกเท่าหนึ่งนะฮะ
อันนั้นก็ขายดี
โอเค
<laughs> ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่นางครับร้านอะไรนะ
ร้านชนะผักสดค่ะ
ร้านชนะผักสดตลาด
เจ้าสัว
เจ้าสัวนะครับ
ซอยเนินทับหวาน
โอเค ซอยเนินพักหวานถ้าลูกค้าสนใจจะซื้อออนไลน์พี่นางจะ
มีทาง GrabFood GrabMart LINE MAN Food LINE MAN Mart แล้วก็ foodpanda ค่ะ
ครับแล้วก็เบอร์โทร
เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ
ตามนี้ไหม อ๋อตามนี้เลยนะครับผม ร้านชนะผักสดตลาดเจ้าสัวพัทยานะครับผม วันนี้ช่วงท้ายของรายการเนาะที่มาสัมภาษณ์เจาะลึกเรื่องแปลงเกษตรกล้วยๆนะครับก็ ต้องขอบคุณพี่นางนะครับขอบคุณครับแล้วยังไงเกษตรกล้วยๆจะนำสินค้าดีๆมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเจอกันในช่วงต่อไปยังไง
ค่ะ ค่ะ
ครับผมโชคดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณครับ ขายดีไหมครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เก่งมาก ขายดีขายดีขายดีเฮงๆรวยๆนะครับแล้วเจอกันครับ